เหมือนเดิมแต่ครูจะเขียนแบบเป็นทางการก่อน ข้อต้นๆครูก็เขียนแบบเฮ้ยเป็นทางการเขาจะเขียนแบบนี้นะ แต่พอในทางปฏิบัติถ้าทำจนชินแล้วก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันก็จะเร็วขึ้นไม่ต้องมานั่งเขียนอะไรแบบเมื่อยมือ นะ เอาเริ่มต้น พหุนามคูณพหุนาม เราจะให้ตัวหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่อยู่ข้างนอกวงเล็บ แต่บอกกันนะอันนี้วิธีเบื้องต้นนะ วิธีทำจริงๆไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับเขาจะบอกว่าให้จำนวนใดจำนวนหนึ่งเนี่ยวงเล็บใดวงเล็บหนึ่งเนี่ยเป็นตัวที่อยู่นอกวงเล็บครูให้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่อยู่นอกวงเล็บ ตัวนี้คือตัวที่อยู่ในวงเล็บ โอเค แล้วครูก็จะแจกแจงก็คือเอาตัวข้างนอกวงเล็บเนี่ยก็เข้าไปหา ทั้งคู่ แบบนี้ ดังนั้นก็เขียนก็กลายเป็น x บวกหนึ่ง อยู่ติดกับ x คือไปคูณกับ x ผลลบก็คือลบเลย เดี๋ยว x บวกหนึ่งกับตัวสองต้องอยู่ติดกัน ถ้าอย่างนั้นครูก็เขียนเป็นเอาเขียนมันอยู่ข้างหน้าก็อยู่หน้าต่อไปแล้วกัน x บวกหนึ่งแล้วก็คูณกับสองแบบนี้ เหมือนเดิมอ่ะดูทีละคู่ เอาดูคู่นี้ก่อน มันมีตัวหนึ่งที่เป็นเป็นมาเดี่ยวๆอ่ะแล้วอยู่กับวงเล็บอย่างเงี้ยอ่านั่นไง มันก็จะเป็นการ คูณซ้ำอีกที ดังนั้น x ตรงนี้ไปอยู่กับ x ก็คือเป็นการ x คูณกับ x แล้วก็ x กับหนึ่งก็มาอยู่ติดกันคือหนึ่งก็คูณกับ x เนี่ยเอาไปต่อให้เสร็จแล้วกันนะ ฉะนั้นก็จะกลายเป็น x กำลังสอง บวกด้วย x อ๋อทีนี้มีข้างหลังอีกอันนึงข้างหลังอันนึงครูก็เหมือนเดิมนะครูก็มองนี้เลยถูกปะ แล้วทีเนี้ยเอ่อมันจะมีอยู่สามส่วนเนี่ยคือลบแล้วก็ x บวกหนึ่งแล้วก็สองเนี่ย แต่ไอ้สองตัวนี้ x บวกหนึ่งกับสองมันคูณกันอยู่ถูกปะถ้าคูณกันอยู่เนี่ยสลับที่กันได้ สองเนี่ยสลับที่กันได้ไม่มีปัญหาก็ไปอยู่สองอยู่ข้างหน้าแล้วก็ x บวกหนึ่งอยู่ข้างหลัง เพื่อที่เราจะได้มองไอ้ตัวสองเนี่ยมันเป็นลบสอง จากลบสองก็ต้องเข้าไปหา ทั้งคู่แบบนี้ก็จะกลายเป็น ลบสอง คูณกับ x แล้วก็ลบสองคูณกับหนึ่งตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบสอง x นี่ก็เป็นลบสอง อีกบรรทัดหนึ่งเขียนให้พอเนาะ มันก็จะมีอันนี้จะเป็นเรื่องของการบวกลบแหละ พอเป็นเรื่องของการบวกลบเราก็ต้องดูไงเฮ้ย ใครพวกใครต้องแยกกลุ่มก่อนทีนี้การบวกลบจะแบ่งกลุ่มโดยตัวแปรที่เหมือนกัน ตัวนี้ไม่มีพวก x กำลังสองปกติ แต่นี่ไง อันนี้เป็นพวกกันเพราะว่าตัวแปรเหมือนกัน บวกลบต้องดูตัวแปรที่เป็นพวกเดียวกัน ก็คือตัวแปรเหมือนกันเลย แล้วทำยังไง คิดที่สัมประสิทธิ์บวกหนึ่งลบสอง บวกหนึ่งลบสองได้ลบหนึ่งก็คือลบหนึ่งแล้วตามด้วยตัวแปรของกลุ่มเขา แต่ลบหนึ่ง x มันก็คือลบ x แล้วก็ตามด้วยลบสอง แต่บอกกันนะ วิธีนี้ไม่ใช่วิธีที่เราทำหลังจากเราเรียนจบแล้ว วิธีนี้จะไม่ใช่ วิธีนี้จะยุ่งยากเกินไป เอาข้อนี้แหละ วิธีที่เราใช้ปกตินะ วิธีที่ใช้ปกติจะเป็นอย่างนี้ มองอย่างนี้เลย นี้ อย่างนี้เลย ถ้าข้างหน้ามีสองตัว มองทีละตัว มอง x ก่อน x ไปคูณกับ x แล้ว x ไปคูณกับลบสอง x ไปคูณกับ x แล้วก็นี่ก็คือลบใช่ไหมอ่ะ แล้ว x ก็ไปคูณกับสอง x ไปคูณกับสองก็เป็น แบบนี้ แล้วก็มองตัวนี้ แล้วก็เข้าไป บวกหนึ่งก็ไปคูณกลุ่มข้างหลังทั้งสองตัวก็จะกลายเป็นบวกหนึ่งคูณกับ x ก็จะกลายเป็นบวกนี่ไงหนึ่งคูณกับ x แล้วก็บวกหนึ่งคูณกับลบสองก็จะกลายเป็นก็บวกหนึ่งแล้วก็คูณกับลบสองตรงนี้ก็ได้ x คูณ x เป็น x กำลังสองอันนี้ก็คือลบสอง x อันนี้ก็คือบวกหนึ่ง x อันนี้ก็คือลบสอง ไม่มีพวกดึงลงมาเลย อันนี้มีพวกกัน บวกกันได้ลบสองบวกหนึ่งได้ลบหนึ่ง x อันนี้ก็ไม่มีพวกก็ดึงลงมา นี่จะง่ายหน่อย โยงมานี้ กลับมานี้ นี่ มันก็คือ x คูณกับ x นี่ไงจุดจะใช้แทนคูณ แล้วก็นี่จะเป็น x คูณกับบวกสี่ ก็เป็นบวกสี่คูณกับ x อ่า แล้วทีนี้ก็ไปวนนี้ แล้วก็นี้ ก็บวกสามคูณกับ x ก็บวกสามคูณกับ x แล้วก็บวกสามคูณกับบวกสี่ก็บวกสามคูณกับบวกสี่ก็เขียน เนี่ย จากคู่คูณเป็นคู่คู่นี้ก็คือสัญลักษณ์คือ ตัวแรกของวงที่หนึ่ง ก็ไปคูณกับทั้งสองตัวของวงที่สอง x คูณ x แล้วก็ x ก็คูณกับสี่นี่ไง x คูณ x แล้ว x คูณกับสี่ ตัวที่สองของวงแรกก็ไปคูณกับวงที่สองข้างหลังทั้งสองตัวเลยก็ สามคูณ x อ่ะสามกับ x แล้วก็สามกับสี่คูณกันก็ระวังเรื่องเครื่องหมายให้ดีนะอันนี้มันบวกหมดไม่มีปัญหา มันก็จะกลายเป็น x กำลังสอง บวกสี่ x บวกสาม x แล้วก็บวกสิบสองจะมีคู่ที่มันคิดต่อกันได้ก็คือตรงกลางตรงนี้ การบวกลบต้องจับกลุ่มให้ดีกลุ่มของบวกลบแบ่งด้วยตัวแปรที่เหมือนกัน x กำลังสองไม่มีพวกเลย แต่ x กำลังหนึ่งมีพวกแล้วกลุ่มไหนมีพวกให้เอาสัมประสิทธิ์เขามาคิด บวกสี่บวกสามกลายเป็นบวก เจ็ด x ตัวเลขอย่างเดียวก็ไม่มีพวกก็เอามาเขียนต่อแล้วก็จบแค่นี้ นี่แหละ พหุนามคูณกับพหุนาม ในทางปฏิบัติก็จะใช้โยงแบบนี้แหละ x คูณ x จะได้ x กำลังสอง x คูณกับบวกสี่ก็จะกลายเป็นบวก สี่ x บวกสามคูณกับ x ได้อะไรบวกสามคูณ x ก็เป็นบวก สาม x บวกสามคูณกับบวกสี่ก็กลายเป็นบวกสิบสองนี่ไงจากโยงเนี่ยโดยทางปฏิบัติโดยปกติจะมาทางนี้เลย แล้วก็จะมีคู่ที่บวกกันได้ก็บวกกันไปแล้วก็จบ แต่เวลาโยงเนี่ยอ่ะโยง กูจะวง สังเกตนะมีเครื่องหมายให้ด้วยนะแล้วก็แบบนี้ y โยงกับ y คือ y คูณกับ y y โยงกับลบห้า มันก็คือลบห้าคูณกับ y แล้วก็ลบสี่ลบสี่นะอันนี้ y นี่ลบห้า ลบสี่โยงกับ y คือลบสี่คูณกับ y ก็เป็นลบสี่คูณกับ y แล้วก็โยงระหว่างลบสี่กับลบห้าก็คือลบสี่ก็คูณกับลบห้า นี่คือสัญลักษณ์ที่ครูโยงที่ครูเขียนนี้เพื่อจะให้ดูว่าเครื่องหมายมันมันใครคูณกับใครเครื่องหมายใครคูณกับเครื่องหมายไหน แล้วก็มาคิดอ่ะเอา y คูณ y คือ y กำลังหนึ่งคูณ y กำลังหนึ่งก็เป็น y กำลังสอง อันนี้ก็จะเป็นลบห้า y ลบสี่ y นี่ก็จะกลายเป็นลบคูณลบก็จะกลายเป็นบวกสี่ห้ายี่สิบแล้วก็จะมีคู่ที่ รวมกันได้เพราะเป็นพวกเดียวกันในการบวกลบพวกเดียวกันคือตัวแปรเหมือนกัน อันนี้ไม่มีพวก เขียนลอกเลย ใครที่มีพวกก็คิดที่สัมประสิทธิ์เขาลบห้าลบสี่ลบห้าลบสี่จะกลายเป็นลบเก้า y อันนี้ตัวเลขอย่างเดียวก็ไม่มีพวกก็ลอกลงมาเลย มันต้องฝึกมือกันพวกเนี้ยนะแล้วอย่างที่บอกอะตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะมี บทย้อนกลับ มันจะเริ่มต้นจากโจทย์ตรงนี้ แล้วก็ย้อนกลับมาเป็นแบบนี้ ไม่เห็นมีสี่กับห้าข้างในนี้เลย แล้วคำตอบมามายังไงสี่กับห้ามันมายังไงอ่ะอยู่เนี้ยนึกมันอื่นไม่ได้หรอทำไมต้องเป็นสี่กับห้า คำตอบที่ถูกต้องเป็นสี่กับห้านะ แล้วมันมายังไง นี่แหละที่ครูบอกว่าการแยกตัวประกอบ จะปวดหัว พหุนามคูณพหุนาม ครูใช้วิธีการโยงเลย x ตัวเนี้ยต้องไป คูณกับ x ตัวนี้ x ตัวนี้ก็ต้องไปคูณกับบวกสามตรงนี้อ่าเขียนสัญลักษณ์การคูณกันก่อนคือ x มาเจอกับ x ก็คือคูณกันซะแบบนี้ x ไปคูณกับบวกสามก็เป็นบวกสามก็คูณกับ x ซะ ต่อมาก็จะเป็น ลบสามมั่ง ลบสามก็ต้องไปคูณกับ x ตัวนี้แล้วลบสามก็ต้องไปคูณกับบวกสามข้างหลัง ลบสามมาคูณกับ x ก็เป็นลบสามก็เขียนติดกับ x ซะ ส่วนลบสามมาคูณกับบวกสามก็เป็นลบสามก็เขียนติดกับสามซะ อันนี้เป็นการเขียนสัญลักษณ์ว่าจำนวนไหนคูณกับจำนวนไหนตามเส้นที่เราโยงเดี๋ยวนี้ก็คิดจริงๆแล้ว x คูณ x ก็เป็น x กำลังสอง อันนี้ก็แค่เขียนเขียนเขียนเป็นสัญลักษณ์ไว้ก่อน อันนี้คือลบเอ่อลบคูณกับบวกก็ได้ลบนะแล้วก็ท่องศูนย์คูณสามสามเก้า x กำลังสองไม่มีพวกถ้าใครไม่มีพวกเขียนรอไว้เลยแต่ถ้าใครมีพวกคำว่าพวกในการบวกลบคือตัวแปรจะเหมือนกัน ตัวแปรเหมือนกันเจอกลุ่มมันแล้วแล้วก็ดูที่สัมประสิทธิ์ บวกสามลบสามก็หาย บวกสามลบสามกลายเป็นศูนย์ไม่ต้องเขียนอะไรเลย แล้วก็มาเจออีกทีก็คือตัวเลขพอตัวเลขไม่มีพวกก็เขียนรอไว้ก็คือลบเก้าแล้วก็จบเลย